พากันตั้งใจ ก่อนที่สิรับพร ในที่เฮามาร่วมกันทำบุญ สงเคราะห์พระเจ้าพระสงฆ์ ที่ได้มาร่วมกันปฏิบัติธรรม รักษาไว้ ซึ่งความเป็นพระธรรมเป็นวินัย การทำบุญ เฮาได้สงเคราะห์พระ การทำบุญของเฮานั่นบางครั้งบางคราวเฮาก็ได้ทำแค่พระสององค์สามองค์ ก็ถือว่าทำบุญเป็นสังฆทาน แต่มื้อนี้ผู้ใดได้เข้าใจ พระเจ้าพระสงฆ์ 60 70 80 รูป ตั้งแต่แปดรูปขึ้นไปนี่เพิ่นมหาสังฆทาน ท่านบ่ได้เฮ็ดได้ง่ายๆ ยิ่งสมัยนี้ พระเจ้าพระสงฆ์น้อยลง บางวัดสององค์สามองค์ องค์หนึ่งจั่งซี้เป็นต้นนะ ถ้าว่าครูบาอาจารย์บ่พาเฮ็ดพาทำนี่ เฮาบ่เข้าใจ สิไปหาพระไสล่ะบัด ถวายมหาสังฆทาน มันก็ยาก คันเฮาบ่แสวงหา บางแห่ง โอ้ย บ่ไปดอก บ่แม่นพระบ้านข้อย อยู่ไกลบ้านข้อย นั่นคือความคิดของเฮา มันตัดเจ้าของ เพิ่นเรียกว่าทอนกำลังบุญ นั่นแหละ ที่จริงนั่น แต่มีคนชวนทำบุญน่ะ มันน่าจะคิด คนเฮานั่นน่ะ บ่แม่นชวนไปทำบาป ชวนไปตึกแหนี่ โอ้ย คิดซะก่อน แต่ว่าคนเฮาเนี่ยมันบ่ได้คิดจั่งซั้น ใจมันบ่ได้สูงกว่าศีลกว่าธรรม มันบ่ถึง คันชวนไปเฮ็ดบาปเฮ็ดกรรมเฮ็ดเวรน่ะ อยากไป มันก็เลยเป็นปัญหาอยู่ตัวนี้ นี่คือความบ่เข้าใจเรื่องของพระศาสนา ฉะนั้นบุญมันต้องขวนขวาย เราจะขวนขวายในการสร้างบุญทุกครั้งทุกสิ่งทุกอย่าง เฮากราบไหว้สวดมนต์ทำวัตรนั่นแหละ ขวนขวายในการสร้างบุญ ขวนขวายในการสร้างความดี อย่าไปเชื่อความคิดที่มันหลอกลวง แต่มันหลอกลวงเฮาไป มันก็เกิดความเสียหายได้บัด มันทอนบุญเจ้าของบัด แทนที่เฮาสิได้ แทนที่เฮาสิได้เฮ็ดได้ทำ กลับเสียหายไปบัดนั้น ท่านครูบาอาจารย์งานวันเกิด ครูบาอาจารย์งานวัดต่างๆ ที่เพิ่นมองเห็นประโยชน์ เพิ่นจั่งให้พระเจ้าพระสงฆ์มาตุ้มมาโฮมกันนั่นได้ทำบุญเป็นการทำบุญมหาทาน มันก็ได้อานิสงส์มากตัวนี้ แต่ว่าส่วนใหญ่เฮานั่นย้านแต่เปลือง ย้านแต่สิ้นแต่เปลือง ถ้าครูบาอาจารย์เพิ่นเข้าใจนี่เพิ่นมองข้ามแล้ว เพิ่นมองข้ามไป น้อยหลายเฮาก็เฉลี่ยเจือจานกันไป บ่ได้เป็นประเด็นตัวนั้น เป็นประเด็นว่าญาติโยมได้มีหยังตื่นเช้ามาเฮามีข้าวเฮาก็ได้ใส่บาตรได้ทานข้าวมีน้ำได้ทานน้ำมีผักทานผักมีแจ่วทานแจ่ว นั่นน่ะไปส่วนจตุปัจจัย ถ้ามันมีบ่เดือดร้อนเฮาก็ทานไปได้สงเคราะห์พระเจ้าประสงค์เพิ่นไป สมควรแก่สมณะ บริโภค ฉะนั้นพระเฮาต้องรู้จัก บางสิ่งบางอย่างถ้าไม่สมควรสมณบริโภคอย่าทำ คันทำไปแล้วนี่มันหลุดมันหล่นไปตัวเพิ่นว่า เพราะว่าหยัง เฮาเป็นผู้ให้ทานก็อยากให้มันบริสุทธิ์บริบูรณ์ ถ้าผู้ใช้ผู้รับบัตรผู้รับเฮ็ดบ่ถูกบ่ต้องบ่แม่นมันก็บินไปนะ มันก็บินก็เหี่ยนก็ ไปจังซี่มันก็บ่ค่อยจบค่อยงามปานใดต้องเบิ่งดีๆเด้อท่านสมณบริโภคมีอะไรบ้าง พระเฮานั่นญาติโยมเขาบ่จักดอก สมณบริโภคมีหยังแน่นั่น พระเฮาอย่าไปคิดเข้าข้างเจ้าของ ให้คิดต่อธรรมต่อวินัยให้คิดถึงมารยาท กิริยามารยาทของเจ้าของนั่นแหละ แต่การใส่การยางนี่ ถ้าพูดถึงจริงๆได้นะเขากับประโลมโลกไปเด้ บางสิ่งอย่างเขาประโลมโลกเนี่ยพระเจ้าประสงค์เขาอย่างโทรศัพท์นี่ มันก็เป็นของประโลมโลกไปซื่อ ถ้ามันสมควรสมณบริโภคบ่ ถ้าผู้เพิ่น วางกฎเกณฑ์ไว้สูงกับเพิ่นก็ว่ามันบ่สมควร ถ้าเพิ่นวางกฎเกณฑ์ไว้ต่ำ เพิ่นก็ว่าเฮ็ดได้แต่ให้มีสติ อย่าไปเฮ็ดตัวถีบตัวแดนนั่นน่ะทายแต่พืชแต่พื้อไป เห็นบอกกูเมื่อนี่เกิดปัญหาขึ้นในสังคมอย่างนั้นไม่ออก พระเฮานั่นน่ะ เจ้าของกินเหล้าก็ไปถ่ายรูปแซ่ออกไป จังซี่น่ะเห็นพระนั่งกินข้าว นั่งกินกับนั่งฉันมันจะแตกต่างกัน ฉันกับกินพูดกันใน ความหมายอันเดียวกันอยู่แต่กิริยาที่ทำนั้นแตกต่างกัน ท่านแทงเห็นพระนั่งกินข้าวอยู่กับ ถ่ายออกไปจังซี่บาดประจานเจ้าของทั้งที่อาการกิริยาไม่สำรวม โดยสังขโยบ่มี นั่นแหละสำรวมในปฏิโมกข์ไม่มี นั่นแหละต้องเบิ่งดีๆตัวนี้การที่ทำสิ่งนี้ นั่นคือครูบาอาจารย์เพิ่นสอนไว้ คู่แขนคู่ขาพับขา กิริยาก้าวออกไปนั้นน่ะล้วนแต่แกเป็นพระวินัยทั้งสิ้นนั่นคือกิริยาทั้งสิ้น เสขียวัตร75สิกขาบทเกี่ยวกับกิริยาทั้งสิ้น คำพูดบัดนั่นน่ะ16ข้อ เป็น ทั้งสิ้นเลย ฉะนั้นในบรรดาที่บัญญัติพระวินัยที่เกี่ยวกับวาจา จะสูงมากหลายข้อ มันบ่ว่าสิเป็นหลายๆข้อบ่ว่าสิเป็นเสขียวัตรบ่ว่าสิเป็นปาจิตบ่ว่าเป็นปาจิตตี มุนีก็ล้วนได้ ทั้งสิ้นเลยห้ามไม่ให้แสดงธรรม กับผู้หญิงที่บ่มีผู้ชายอยู่ร่วมเกิน6คำจังซี่เป็นต้นนี่ ห้ามบ่ให้อยู่ร่วมกับผู้หญิง2 ต่อ 2ในที่ลับตาคือมันมองบ่เห็นได้ยินแต่เสียงมองบ่เห็นจังซี่เป็นต้นห้ามไม่อยู่กับผู้หญิง2 ต่อ 2ในขณะที่ หูบ่ได้ยิน ก็หมายถึงว่าที่มันเปิดเผยอยู่แต่ว่าหูบ่ได้ยินไม่ออกก็พอก็พระเฮาไปนั่งอยู่พูนก็คุยกันอยู่พุ่นนอกกำแพงพุ่นหรืออยู่ในกำแพงเขตวัดกว้างพุ่น แต่ว่าหูบ่ได้ยินว่าว่าหยัง อันนี้ก็ที่ว่ารับหู ฉะนั้นเมื่อมีการซักถามกันขึ้นมาก็ ต้องหาคำตอบให้ได้ ไม่ใช่มายาสาไทยที่รับหูพระเฮาก็ต้องหูจักนั่นคือหูบ่ได้ยินแต่ว่าตาเห็นนี่สิเป็นต้นนี่ ที่รับตาหูได้ยินแต่ว่าตาบ่เห็นแล้วก็ห้าม ท่านเฮาสิไป หาพระหาเจ้า ต้องเบิ่งสมควรว่าเพิ่นอยู่จังไดเวลาไหน การโทรศัพท์หาญาติหาโยมคือกัน ถ้ามันค่ำมันมืดไปแล้วทุ่มหนึ่งไปแล้ว6 โมงไปแล้วนี่ถ้าบ่เป็นเรื่องการเป็นการตาย อย่าสิไปโทรหาโยม อย่าลืมว่าคุณเว้าหยังไปนี่ YouTube Google สามารถบันทึกข้อมูลในโลกนี้ไว้ได้หมดทุกอย่าง แล้วเขาจะจัดเขามาในโซนเอเชียจัดในโซนไหนโซนไหนเขาจัดเขาได้เบิด ท่านรู้ข้อมูลหรือยัง ข้อมูลของประเทศไทยอยู่ไส ประเทศไทยอยู่โซนไหนโซนเอเชียเอเชียมีจักประเทศ นี่เขาจะกดหาได้เลยว่าคุณบอกยังไงฉะนั้นมันไม่มีความลับ เห็นเบอร์ในคู่เกินขนาดบันทึกข้อมูลของโลกไว้ได้เบิด อย่าว่าถึงแต่ว่าในบ้านเฮาเด้ แต่มันบ่จำเป็นเฮาอย่าไปนั่นถ้ามันเป็นเวลาวิกาล ไม่ควรที่จะโทรศัพท์หาโยม มันเป็นแต่การเป็นการตายเกิดขึ้น จังซั่นเป็นแต่ถ้าเฮาโทรหาโยมผู้ชาย มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็ผ่อนผันกันลงไปได้ แต่ถ้าเป็นโทรหาผู้หญิงบัดนี้ เขาจะฮู้จักบ่ว่าผู้นั้นเป็นญาติเฮา มีจักกี่คนเดี๋ยวคนนี่เป็นญาติเฮาเป็นพี่น้องเฮามีสักกี่คนที่ฮู้ ถ้าเขาบ่ฮู้ได้มันก็เหมารวมไปทางเสียหาย เพราะใจมนุษย์มันต่ำ ใจมนุษย์มันต่ำสายตามันต่ำลงไปมองไปนั่นก็เป็นแต่เรื่องเสียหายเบิด นี่คือมันเกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันนี้ นี่คือผู้เจ้าบัญญัติไว้แล้ว เพิ่นให้ดีให้เว้น สิ่งเหล่านี้ มันสิโทรหาแต่พืชแต่พื้บ่แม่นเด้นั่นบ่เบิ่งพระวินัยเจ้าของนั่นล่ะมันฆ่าเจ้าของมันประหารเจ้าของนั่นคำพูดจะประหารตัวเอง การกระทำจะประหารตัวเองเมื่อเราประหารตัวเองแล้วโลกวัชชะจะเกิดขึ้น โลกวัชชะก็แปลว่าโลกประหาร ประหารความงามความดีประหารศรัทธาอยากใส่บาตรก็บ่อยากใส่อยากทานก็บ่อยากทานคือให้ทานก็บ่อยากให้เด้ นั่นก็เรียกว่าประหาร ประหารเนี่ยมันบ่เกิดศรัทธาในพระเจ้าประสงค์เหตุบ่ถูกต้องของธรรม สิ่งนี้ได้เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันนี้ พระบาทมาบวชบ่ได้ขาดการกรอง ขาดการกรองจากไม่แต่อยากบวช พ่อแม่ก็บ่มีลูกบ่มีศรัทธาก็ขอร้องให้บวช มันขี้คร้านให้มันไปบวช มันบ่อยากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้มันไปบวช นี่คือความคิดที่มันแย่มากๆเลยตัวในสังคมปัจจุบันนี้ ไม่ลูกชายก็อยากให้บวชก็คิดว่าบวชก็ไปได้มันถูกต้องบวชบ่เฮ็ดบ่ถูกบ่ต้องคองธรรมมันก็ขาดสะบั้นลงไปตอนนี้ ถ้าเฮ็ดบ่ถูกต้องคล้องศีลคล้องธรรมนี่ขาดสะบั้นในพระเฮานะมันก็เหลือแต่ผ้าห่มผ้าเหลืองห่มเฉยๆ อันนี้อันตรายเกิดในสังคมปัจจุบันนี้ แล้วภัยศาสนาที่กำลังคุกคามอยู่ปัจจุบันนี้ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยอาตมามีข้อมูลไว้แต่บางอย่างมันพูดไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้นเพราะเฮาก็บ่ได้ตรวจสอบ หน่วยตรวจสอบจริงๆมันก็บ่มีพ่อขององค์กรศาสนาเฮาบุคลากรทางศาสนาเฮา บ่มีองค์กรบ่มีบุคลากรที่มาตรวจสอบสิ่งนี้ให้ชัดเจนนะถ้ามีการตรวจสอบจริงๆมันก็พูดได้มันมีข้อมูลวันเดือนปีที่มันเกิดเหตุเกิดต่างๆประชุมกันอยู่ไสเว้ากันอย่างนโยบายเขาเป็นจังไดนี่ มันมีเบิดแต่ว่าเฮาบ่ได้ไปสนใจตอนนั้นเพราะพระเจ้าประสงค์ก็บ่ได้สนใจสิ่งเหล่านี้แต่ข้อมูลมันกลับมาถึงพระ ให้เฮารู้จัก หลายอย่างมันเริ่มมาตั้งหลายนานแล้วเด้ ในปัจจุบันนี้ทำไมเรื่องศาสนาเรื่องพุทธศาสนานี่ จึงออกไปทั่ว แต่พระเจ้าพระสงฆ์กลับไม่สำรวมไม่สังวร ทั้งที่ไฟมันใหม่อยู่ตัวเฮาอยู่รอบตลอดเวลา แต่พระเจ้าพระสงฆ์ก็วิ่งตามเพราะเขาวางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว วางแผนไปให้พระเฮาไปจังซี่ ให้พระเฮาแล่นไปจังซี่จังซี่ตามไปมันก็เข้าทางเขา ญาติโยมเคยบ่เคยฟังบ่ ของสถานีของดีๆทีวี ท่านอาจารย์ปลัดณรงค์ฤทธิ์พูดไว้ เมื่อ5 ปีก่อน พอเป็นบ่ เคยเว่าอยู่สถานีวัดศรีอุดมวงศ์นี่นะ แต่มีพระสักกี่รูปที่ฟัง มีโยมสักกี่คนฟังและจำได้ บ่เคยจำเลย เขาขอเวลาอีก30 ปี จะไม่ให้มีพระในวัดในประเทศไทยสิบ่ให้มีพระ พระศาสนาจะไม่ให้มีขออีกเวลาอีก30 ปีพูดเมื่อ5 ปีที่แล้วเมื่อปี60บันทึกขอความไม่ยืน ในงานปฏิบัติธรรมที่วัดศรีอุดมวงศ์ นั้นพูดไว้เลย บอกนี้ตีนะถ่ายทอดออกไปนั่นนะ เป็นอย่างมันจึงลุกลามกันถึงขนาดนี้ นี่แหละพระเฮามีแต่ญาติยินดี มวลซืนและญาติโยมให้ ญาติโยมก็อยากได้บุญบาปบ่ฮู้จัก ว่ากันเฮ็ดไปเฮ็ดไปทีบทั่วแดนบัน มันก็เสียข้อปฏิบัติแล้วก็พรุ่งนึงเขาอ่านพระไตรปิฎกมาแล้วเขาถึงมาพูด พระไตรปิฎกในของพระพุทธเจ้าเฮานี่นะคำสอนพระเจ้านี่นะ ประเทศไทยเฮาพิมพ์ที่หลังเขาเนี่ย ประเทศไทยพิมพ์เขาพิมพ์เป็นภาษากรีก ตั้งแต่พูนตั้งแต่พ.ศ. 100พุ่น ภาษากรีกภาษาโรมันก็พิมพ์ก่อนแล้ว ประเทศไทยมาพิมพ์เอาบางไหนนี้ ก็จับพุ่นจับพี่มาพิมพ์หรอก บ่แม่นนั่นคือก็มาในซื้อหรอกตัวนี้ ภาษาอื่นที่แปลเป็นภาษาอังกฤษภาษาศาสนานี่เขาแปลไปเป็นก็พิมพ์ครั้งแรกเป็นภาษากรีกที่เขียนกัน เป็นภาษาโรมันบ้างเป็นอะไรเขาเขียนมาก่อนตั้งแต่พ.ศ. 100พุ่นน่ะตั้งแต่บ่ทันถึง100พุ่น ก็มี นี่คือหลักฐานเห็นบ่ เขาอ่านมันเบิด ฉะนั้นผู้นำศาสนาของศาสนาเขาอ่านพระไตรปิฎกแล้วเขาถึงมาจัดการตัวนี้ได้บ้างตัวไหนเป็นจุดอ่อน ตัวไหนเป็นจุดที่ทำให้เสียหายต่อศาสนาเขาก็พยายามที่จะทำให้มันได้ แต่มันมาเกิดขึ้น ผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหล่านี้เขาไม่พูด เขาบ่ชี้แจงดอกมีแต่เขาวางแผนไป พระเฮาบางจริงบางอย่าง ต้องไปขืนร่องขืนศาลเรื่องบ่เป็นเรื่องเป็นเล่า ถ้าในพระวินัยจริงๆพระเหล่านี้ขึ้นศาลไม่ได้ บัดนี้เอากฎหมายนักกฎหมายที่รับเงินค่าจ้างนั้นมาตีความกฎหมายขึ้นบัด ถ้าพระมีอธิกรณ์เกิดขึ้น ต้องให้อำนาจของสงฆ์ตำบลอำเภอจังหวัดเขาสำหรับอธิกรณ์ ไม่ใช่นักข่าว แต่คู่มือนี่บัดนี้พระเฮาบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวโทรหาผู้นั้นโทรหาผู้นี้ นี่เราเอาไพ่ภายในออกสู่ไพ่ภายนอก พวกท่านเด่นโทรศัพท์นั่นละ พระพุทธเจ้าเพิ่นก็ห้ามพอนางวิสาขาท่านก็ห้าม อย่าเอาภัยภายนอกอย่าภัยภายในไปสู่ภัยภายนอกอย่านำภัยภายนอกมาสู่ภัยภายใน พวกว่าเฮาเฮ็ดอยู่คุมื้อนี่มันผิดสองข้อนี่เด้ พวกยาคู่ทั้งหลายคิดบ่ ภัยภายนอกเป็นหยังเอาเข้ามาใส่วัดใส่ว่าเอานั่นเอานี่เข้ามาโทรหาผู้นั้นผู้นี้ นี่แหละภัยภายนอก ญาติโยมเขาเป็นคนหยาบ พระจิมาวินิจฉัยเรื่องพระวินัยพระได้บ่ กฎหมายบางอย่างยังเฮ็ดผิดได้ยังไปแก้ให้ถูกยังเฮ็ดได้นะแต่พระวินัยไม่ได้ ผิดก็คือผิด ผิดแต่เจตนาก็ผิดเลย ฉะนั้นจะมีหาวิท่าน ค้นหากินกับวิชาเหล่านี้จึงเกิดขึ้นมากมาย ทนายนั่นทนายนี่นักกฎหมายนั่นนั่นคือพวกจองหอง หากินกับพวกเหล่านี้ตีถอยตีคว่ำไปแต่พื้นแต่พื้นแต่ไม่เอาระบบศีลธรรมเข้าไปใช้ คดีที่เกิดขึ้นอีกมากมายในประเทศไทยไม่พูดถึงเรื่องศีลธรรม แม้แต่คดีของพระเจ้าพระสงฆ์ก็ไม่เคยพูดเรื่องศีลธรรมข้อวัตรปฏิบัติธรรมวินัย เป็นอย่างนั้นเพราะพาเข้าไปตก กระแสของเขาแล้ว นำภัยภายนอกเข้ามาสู่ภายใน นำภัยภายในไปสู่ภายนอก ในว่าท่านพวกท่านเก่งปริญญาที่ท่านเรียนเอาไว้ไหนนะ นักเรียนทำตีโทเอกท่านเรียนท่านศึกษาเอาไปไว้ไหน ทำไมไม่มองตัวนี้ให้ชัด มันก็เกิดปัญหาขึ้นบ้านนี่เห็นบ่ ท่านญาติโยมจึงหายไปวัดต่างๆญาติโยมบ่ใครเข้านะกูเมื่อนี้ลดลงน่าใจหายมาก ปี 2564 เพราะเขาได้ผลในการทำงานของเขา พระเขามีข้อมูลบ่ ปี 2064 นี่คนบ่หายไป คนบ่ได้มาบวช 80,000 กว่าคน ปี65จะเพิ่มอีก 80,000 เป็น 160,000 นะ มันก็หมดไป30 ปีที่เขาวางแผนได้มีโอกาส นั่นเห็นบ่เพราะอย่างน่ะพระที่อยู่เป็นอย่างว่าอาตมาอาจารย์สมบัติพวกมานั่งอยู่นี่ตายเบิดนี่30 ปีที่ยังมีคำฝ่าอย่างนั้นม้วนนี่ มันก็เบิดอ่ะผู้สิบวชต่อบ่มีในบัดเพราะกฎหมายไม่ได้เอื้อ กฎสังคมก็บ่ได้เอื้อหยังในบัดมีแต่จะมุ่งทำลายอย่างเดียว แล้วคนที่มาบวชในพุทธศาสนาไม่มีศรัทธาบวชกันมาแล้วเฮ็ดว่ากินเหล้ากินยาสั่งอาหารมากินในกุฏิ กุฏิไม่ใช่สิ่งที่จะไปกินง่ายๆ แต่พาเข้าบ่เข้าใจก็เรียกว่านำไพ่ภายนอกเข้าสู่ภายในยังว่า ไปสั่งไปกินว่าโตสะดวกสบายมีห้องแอร์ นั่นน่ะไพ่มันจะเข้ามาใหม่เจ้าของเห็นบ่ ความสะดวกสบายนั้นแหละจะทำลายเรา ความต้องการนี่คือสิ่งมองไกลๆได้จะเห็นได้ว่าไพ่ตัวนี้สูงมากเลยและการทำงานการอย่างนี้การเผยแพร่รูปต่างๆพระเจ้าประสงค์เฮากับเผยแพร่ต่อกันไป เมาต่อกันไปวิจารณ์กันไปสารพัดสารเพแต่ผลที่ได้รับคือคนไม่บวช ในพระศาสนาบวชเด็กน้อยกับสามเณรก็กั้นไว้บัดนี้เอา เท่านั้นนี่มันนี่คือการได้ผลอย่างเกินคาด แต่ว่าเฮาบ่คิดกันบ่เคยสังวรสำรวมด้วย นี่ละ พวกท่าน ฟังให้ดีตัวนี้ มันจะมองเห็นเลยนี่คือมองแบบสัจธรรมมองเห็นความจริงว่าได้เกิดขึ้น เห็นเกิดขึ้นบ่ ได้เกิดขึ้นการบวชก็ไปตามแค่ประเพณี บ่มีศรัทธาในพระศาสนาที่แท้จริงไม่เอาจริงเอาจังไม่การพฤติปฏิบัติไม่รักษาต่างๆก็เกิดขึ้นในสังคม ก็เหลือแต่พวกนี้เบิดรุ่นนี้ไปก็เบิดแล้วบ้าน เขาวางแผนไม่ถูกมากด้วย30 ปีจะกับพระผู้เฒ่าผู้แก่คือจังพวกผมนี่คือพวกอาจารย์สมบัติคือพวกนี้เฒ่าแล้วมันจะไปใส่ได้มันแล้วก็ตายพวกนี้ตายไปมันก็หมด รุ่นใหม่บ่มีแล้วมีก็สเปะสปะ ผลสุดท้ายก็ต้องประกาศเป็นกฎหมายออกมารองรับ เป็นประกาศกฎหมายออกมา ย่ำยี่เลยบัดนี้มันก็จบเท่านั้นนะเห็นบ่ ทีนี้นั่นภัยศาสนาหนึ่ง ภัยภายใน นั่นคือพระเจ้าพระสงฆ์เฮาเฮ็ดบ่ถูกต้องคองธรรม สองภัยภายนอก นำเข้ามาเหยียบย่ำย่ำยี่ ทุกสิ่งทุกอย่างให้เสื่อมทรามลงไป สามภัยการปกครอง ยาคู่ฟังดีๆนะนี่ ภัยการปกครอง นั่นแหละตัวนี้อันตรายมากประเทศอินเดีย ศาสนาเคยจะรุ่งเรืองมาก แต่เพราะเกิดสงครามยังเติก เมื่อปีพ.ศ. 1150นั่นแหละพระหายไปจากอินเดียด้วยพ.ศ. นั่นนะพ.ศ. 1150 ฆ่าพระกฎหมายมาฆ่าพระ พระตายไปประมาณ เป็นล้าน สมัยนั้นแต่นี่เขียนไว้นั่นว่า9 ล้าน เพราะพระในอินเดียมากในสมัยนั้น นี่คือข้อมูลเห็นบ่ ต่อจากนั้นไผเว้าเรื่องศาสนาบ่ได้เว้าเรื่องศาสนาพุทธบ่ได้ถือประหัตประหารถือ เอาไปจำนองจองจำติดคุกท่านประหัตประหารเบิด เกิดขึ้นแล้วเมื่อพ.ศ. 1150สื่อของผู้ก่อการกบฏก็ข้างนั้นมันก็ยาวอยู่บ่จำมาว่าเขียนในเบิดบันทึกไอ้เบิด อาตมาบันทึกไอ้เบิดอยู่แต่มันจำอะไรมันยาวมันหลายเรื่อง นั่นนะมันเกิดขึ้นแล้วอย่างนี้ ถ้าสมมติว่าพาเฮาทำตัวอย่างปัจจุบันนี้ สวดมนต์ก็บ่รักษาเหตุสาข้องสวดไปคือบ่ร้องบ่รำพระเจ้าพระสงฆ์เฮาสั่งนั้นมากินปาร์ตี้กันวันเกิดย่าแม่นั่นย่าแม่นี่บ่มีย่าพ่อบ่มีหลวงพ่อ หลวงพ่อเกิดขึ้นมากมาย ก็ยังไข่อยู่กับตัวนั้นมาอัน หลวงแม่เนี่ยตัวอันตรายที่สุดเลยเนี่ย หลวงแม่นี่แหละตัวอันตรายวันเกิดให้ขึ้นโยมนั่นน่ะท่านวิ่งตามกระแสโลก นั่นน่ะท่านนำภัยภายนอกเข้าสู่ภัยภายใน ภายในทำให้เสียหายไอ้พวกย่าหลวงแม่ทั้งหลายนะ จับตาให้ดูดีพวกมูนี้ นี่อันตรายที่สุดเลยเขาจะมองกันเป็นเรื่องนิดเดียวนะ ตัวนี้แหละ ในพระวินัยก็ห้ามในคนเหล่านี้บวชอยู่แล้วบวชแล้วก็ไม่เป็นพระด้วย แล้วว่าเต็มที่เลยตัวนี้เพราะนั่นยึดหลักพระธรรมวินัยไว้ ท่านไม่ออกพอออกขันจอบก็ลูกเจ้าของเป็นกระเทยอย่ามาบวช ถ้าเขาบ่ท่านสมบูรณ์เพศไม่สมบูรณ์ห้ามไม่ให้บวชบวชก็ไม่ใช่พระ ให้สงฆ์กำจัดออก บางทีลูกเจ้าเป็นผู้ชายเดียวเพราะโกหกสงฆ์ตั้งแต่แรก แม่นบอยาคู่ว่า ปุริโสสิท่านเป็นบุรุษโดยสมบูรณ์หรือไม่ เขาก็ตอบว่าอามะพันเตถ้าท่านไม่สมบูรณ์ท่านโกหกสงฆ์ท่านโกหกพระอุปัชฌาย์ท่านโกหกสงฆ์นั่นแหละขาดความเป็นพระมาตั้งแต่มือบวชเลยญาติโยมมาบวชญาแม่ ลูกเจ้าเป็นหลวงแม่น่ะเจ้าว่าสิไปได้บุญบ่เขาไม่ได้เป็นพระมาแต่ต้นเลย เพราะโกหกสงฆ์มาแต่ต้น นั่นเห็นบ่ล่ะคันสิเว้าเรื่องละเอียดนะเพียงสั้นเด้ในม้วนนี้ท่านเฮาต้องหูจักเท่านั้น ท่านครูบาอาจารย์เพิ่นสิคัดกันกรองกันมาอยู่นี่ ข้าพระบ่อยู่ในกรอบในวินัยนี่อาจารย์สมบัติเพิ่นไล่ออกเลยเด้ เมื่อนั้นเพิ่นยังหายอยู่เมื่อนั้นอาตมามันมา 26อาตมานี่ แล้วก็บอกเลย องค์ไหนบอกยากสอนยากองค์ไหนนอนบ่ตื่นท่านมูนี่อย่าให้ผมพูดถึง3 ครั้งอย่าให้สงฆ์หนักใจนิมนต์ให้ออกจากวัดไปเลยจับบาตรจับกดส่งเลยไม่เอาส่งค่ารถเลย เพิ่นจะให้บ่เพิ่นใจรู้ได้บ่แต่ท่านเคารพพระธรรมวินัย คันว่าเพิ่นจะให้เพิ่นเปิดส่งค่ารถอยู่กลับมื้อนี้นะก็มัน นี่นะคิดดีๆพวกหมู่ท่านท่านห้ามแสวงหา ระวังภัยวิบัติจะเกิดขึ้นในพระศาสนาอาตมาฟังเรื่องแล้วนี่บ่สบายใจ พระเจ้าพระสงฆ์ส่วนใหญ่เฮาก็พากันม่วนกันซื่นโฮแซวพากันเลี้ยงวันเกิดนั่นเลี้ยงนั่นนี่ไปมาปาร์ตี้นั่นปาร์ตี้นี่ต่างๆนี่ คิดดีได้ยังพวกท่านทั้งหลาย นี่เราแค่บิณฑบาตฉันก็พอแล้ว ให้คิดพินิจพิจารณากันทุกท่านฉะนั้นวันนี้ครูบาอาจารย์ ถ้าจะสมบัติพระธรรมอย่างนี้ญาติโยมเฮาพระเจ้าพระสงฆ์มาอบรมสั่งสอนให้พากันแสวงหาเด้อโยคู่เด้อ ยังบ่ได้เข้าพรรษาง่ายดอกไปวัดนั่นวัดนี้ไปงานปฏิบัติธรรมไปนั่นอย่าสิไปเฮ็ดเสียหายเด้ อย่าความขี้เกียจเขาขานเข้าไปใส่ให้ท่านสำนึกดีๆให้ระวังในการใช้โทรศัพท์อันตรายมากณปัจจุบันนี้ มันบ่ดีบ่งามหลายอย่างเผยแพร่กันแป๊บเดียวไปทั่วโลกไม่ใช่ แต่ในประเทศเฮานี่ไปทั่วโลกนะเขาจะหูก็ตามโมหูแต่หูภาษาก็ตามไม่รู้ภาษาก็ตามแต่นั้นภัยวิบัติได้เกิดขึ้นแล้ว พวกท่านได้ก้าวเข้าไปสู่ภัยพิบัติแห่งแก่เจ้าของแล้ว ท่านอย่าบันระวังตัวเฮาอย่าไปทำลายพระศาสนาอย่าความคิดที่เห็นแก่ตัวอย่าความคิดที่เกี่ยวด้วยโมหะ เข้าไปตัดสินพระธรรมวินัย พระธรรมวินัยนี่ตัดสินด้วยจิตใจที่สะอาดเพราะพุทธเจ้าบัญญัติไว้นั้นคนมันเป็นคนมืดคนหนาอยู่แล้ว จึงเอาพระธรรมวินัยที่ขาวสะอาดเข้าไปตัดสิน ให้ถูกต้องของงามท่านเฮาพากันสนึกสำเนียกต้องฟังครูบาอาจารย์เราไม่บุญวาสนาเราไม่มากแต่ต้องฟังครูบาอาจารย์คอยสั่งคอยบำเพ็ญบุญบารมีเป็นจะเกิดขึ้นแก่เฮา เฮาเฮ็ดได้เฮ็ดนำเพิ่นไปสืบห้อยเพิ่นไป ให้ระวังในการใช้โทรศัพท์ในการอย่ารู้อำนาจความอยากอันนั้นก็แม่นนี่ก็แม่นไปแล้วภัยพิบัติจะเกิดขึ้นต่อพวกเราท่านทั้งหลายนั่นเองให้นึกถึงครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นลากเพิ่นแก่เพิ่นจูงเฮาท่านให้พากันขวนขวายแสวงหาพระเจ้านั้นเป็นเนื้อหน้าบุญแก่ญาติแก่โยมจริงๆอย่างที่พูดไป ผมก็พูดไปแล้วเหมือนว่าที่เขาทำอย่างนั้นเขาอยากได้บุญ ญาติโยมที่มาในวันนี้ทุกคนไม่ใช่ญาติเรา บ่เป็นสายเลือดเฮาแต่เป็นญาติธรรม ญาติธรรมนี่คือจบงามเลยจริงแม่นแม่นบ่เขาไม่ใช่ญาติเราไม่ใช่สายเลือดเราแต่ทำไมเขาถึงใส่บาตรให้เราทำไมเขาถวายจตุปัจจัยเราเขาอยากได้บุญให้เอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นข้อคิด ให้คิดถึงคนว่าให้คิดถึงบุญคุณโยมผู้ใส่บาตรให้ฉัน นี่คือครูบาอาจารย์มันสอนผมมา ให้นึกถึงบุญคุณโยมผู้ที่สร้างเสนาสนะอยู่ให้อยู่ ให้นึกถึงบุญคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนเพิ่นว่า ถ้าใครลืมสามอย่างนี้ชื่อว่าเนรคุณท่านพวกท่านทั้งหลายฟังเอาไปคิด โยมใส่บาตรก็เป็นผู้มีบุญคุณแก่เฮาบางทีเขาบอกก็เตือนมากกับฟังซะก่อน เดี๋ยวจะสิไปว่าโอ้ยโยมมาหาเตือนพระสอนพระหยังเนี่ยเฮามาจากไส เฮารอดตีนศีลเขามาตัว ให้เขาเว้าได้ในแม่ได้อุตส่าห์มาเลี้ยงมาเกียนเนี่ยจังซี่มันบ่จบบ่งามเด้อมอมเด้อฟังยายเว้าซะก่อนฟังแม่เว้าซะก่อนเราก็ต้องฟังผู้ที่ฟังคือคนมีปัญญานั่นแหละจังซี่ในมอมเด้อฟังพ่อใหญ่เว้าซะก่อนฟังพ่อเว้าซะก่อนเด้อมอมเอ้ยลูกมอมเอ้ยเนี่ยเราก็ต้องฟัง ฟังแล้วนำปรับปรุงมีพระธรรมวินัยขึ้นมาปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้องดีงามได้แต่ที่คิดว่าโยมโง่กับเฮาบ่แม่นบางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะโง่ กว่าเราแต่บางสิ่งบางอย่างประสบการณ์ชีวิตของเขามากกว่าเราก็มีท่านฉะนั้นผู้ใด ซี้ขุมทรัพย์ให้แก่เฮาคนนั้นเป็นครูบาอาจารย์เราคนนั้นเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้นั้นคือผู้หวังดีต่อเราให้พากันคิดสุขุสุคนเด้อ